ผู้หญิงต้องการพิสูจน์ว่าผู้ชายตรงหน้าไม่ใช่มนุษย์ จึงกระโดดลงจากระเบียงชั้น แปดสิบ ทันที เธอกล้าหาญจริงๆ ผู้ชายส่ายหัวอย่างตรงใจ ขณะที่ผู้หญิงคิดว่าทายผิดแล้วหลับตา ร่างหนึ่งจับเธอไว้กลางอากาศ ดวงตาของชายคนนั้นเป็นประกายสีทอง ทั้งสองค่อยๆร่อนลง แท้จริงแล้วชายคนนั้นคือตัวจิ้งจอกเก้าหางที่บำเพ็ญเพียรมานับพันปี เขาเคยเป็นเทพเจ้าผู้ดูแลลมและฝนของเขาช้างไป ตามบันทึกในข่าวลือ จิ้งจอกปีศาจที่อายุครบหนึ่งร้อยปีสามารถแปลงร่างเป็นมนุษย์ได้ รูปร่างหน้าตาเหมือนกับคนทั่วไปไม่ผิดเพี้ยน หากบำเพ็ญเพียรมานับพันปี ไม่เพียงแต่สามารถแปลงร่างเป็นคนได้ แต่ยังจะมีอำนาจเวทมนต์สูงสุดด้วย วันนั้นลีรานงีบหลับใต้ต้นไม้ ได้พบกับเด็กผู้หญิงมนุษย์อย่างไม่คาดฝัน เด็กผู้หญิงเข้ามาและลูบหัว ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่มีสุนัขตัวไหนปฏิเสธได้ หลังจากนั้นเด็กผู้หญิงก็มาหาเขาเล่นทุกวัน ทั้งสองใช้เวลาอยู่ด้วยกันนานวันจนตกหลุมรักกัน แต่สุดท้ายความรักนี้ก็จบลงด้วยโศกนาฏกรรม อาอิงเสียชีวิตในอ้อมแขนของลีราน บนแม่น้ำสานถู ป้าโหดกำลังพาอาอิงไปเกิดใหม่ ร่างในชุดสีแดงวิ่งสุดกำลังอยู่บนฝั่ง หากข้ามแม่น้ำสานถูไป พวกเขาจะไม่พบกันอีกเลยตลอดกาล ลีรานไม่ต้อง